สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I'm Your Smile นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมตำรวจกัน คลิปที่แล้วที่เราบอกว่าจะมาเล่นเกมตำรวจใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่ตำรวจหัวเซเลบมันหาไม่เจอก็เอาเป็นตำรวจพุงอ้วนไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ไปเลย เอาง่ายเหมือนเดิมนี่แหละ <laughs> เล่นยากแล้วมันตายไป ว่าไงคุณตำรวจ สวัสดีครับอู้เดินอ้วนไปเลย โอเคเราไปกันเลย โอเค ค่อยๆ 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 ไป เขามีปุ่มให้กดก็กดไปเลยนะ โอ้มีเขียนด้วยเอากดโอ้ไปโอ้เออไปได้แหละ ไปได้แหละ ชึบกระโดดไป อุ้ย เห็นเพื่อนตายด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย เกือบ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 แล้ว เกือบแล้ว อะไรนี่ มีดนตรีด้วยแฮะ อุ้ย คนนี้เหรอ โอเค เรากดปุ่มเลย โอเค เพื่อนไม่ตุยด้วย โอเค โอเค ว้าย sorry เพื่อน ไม่ใช่เพื่อนแล้วหรอก ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก โอเค ไปกันต่อ โดดลงฟิวโอเค เอามันเป็นห้องเชื่อมต่อกันเหรอ โอเค ไปเลย ว้าย คุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับ คุณตำรวจจ้า มันมีปุ่มให้กดด้วยฮะ เออแล้วกดไปดิครับน้องๆ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า โอเค ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย อุ้ยตำรวจ อุ้ยตำรวจติดบัตร โอเค ไป วายตำรวจตามมาไม่ได้ เอ้า โอ้โห โอ้โห คุณตำรวจครับผมไม่ได้ทำอะไรผิด โอ้โห นี่นักโทษของจริงเลยนะ เนี่ยดูดิ เมื่อกี้คนเมื่อกี้ไม่ใส่เสื้อด้วย โอ้ น่ะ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 เนี่ยไม่ใส่เสื้อด้วย โอ้โห นักโทษอะไรเนี่ย เอาไอ้อย่างนี้ตายเลย มัวแต่ดูนักโทษคนอื่น โอเค ไปใหม่ ไปใหม่ คุณตำรวจอยู่ไกลแล้ววิ่งไม่ทันหรอก ตืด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 โอเค ไปเนี่ยมันไปบ่ได้เออสวัสดีครับคุณตำรวจ คุณตำรวจเป็นไงบ้างครับ ในเมื่อไปไม่ได้ใช่ไหมก็ถามสอบถามคุณตำรวจว่า เอ้ย เป็นไงบ้าง สบายดีเปล่า อยู่ในคุก ตอนนั้นเป็นครู ตอนนี้เป็นตำรวจ โหโห โดดแบบเยี่ยมอะโอเค ค่อยๆ ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ นี่โอ้โหหวัดดีเพื่อนหวัดดี นายนี่ โอ้โหเดินช้าชะมัดเลย ฉันตายไปตั้งหลายรอบนายเพิ่งมาเองเหรอ โอ้โหเดินช้ามาก โอเคเปิดแล้วทำไมมันมีสีเขียวๆด้วย ชัดเจนแหละเหม็นมากเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคมที่ขุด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 ไปเลยขุดเอ้ยอยู่ที่ไหนเนี่ย ว้าว โอ้โห เดี๋ยวนะมีส้วมด้วย โอเคโดดไปเรื่อย เรื่อยๆนะครับเอื้อ โอเค โดดข้ามแล้วว่าเราจะแหกคุกออกไปให้ได้กระโดดไปเลยไม่ต้องรอเพื่อนมีไม้หักด้วยอ่ะอุ้ยไม้หัก ไม้หักอุ้ย โอ้ my god ไม้หักโอ้โหแล้วมันก็ดึงกลับมาเอ้ยมันจะกัดเราปะมีกับดักอะไรไหมมองทั่วๆเอ้ยไม่มี โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วมีหนามด้วยเกือบแล้ว ว้าย ตรงนี้มันโอ้ย ลูกลาวาที่ชัดเลยนะเนี่ย ตืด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 เอาตายเฉย เดินโกงไม่ได้ด้วยอ่ะโอ้ยเสียดายอ่ะ เดิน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  เดินเดิน ว้าย ตาย โอ้ยอีกแล้ว อะไรเนี่ยโอเคงั้นค่อยๆไปก็ได้ อ้าว อยู่ริมๆก็ตายว่ะ อ้าว คนนี้ตายบ่อยได้เออ โอเค ก็ค่อยๆไป เมื่อกี้คือเป็นการทดลองนะ ลูกบอลมาแล้วเราต้องแอบเสร็จปุ๊บเราไปอีกอันนึง ไปอีกอันนึงตึ๊ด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 นั่นไงมาแล้วเราแอบเสร็จแล้วไปอีก ไปอีกเรื่อยๆโอเคแล้วเราก็รอมัน ทำไมต้องรอด้วยนะเสียเวลาไป เดินตัดโอ้โหคุณตำรวจมาอีกเร็วอุ้ยแอบดูดีกว่าทำอะไรนะทำอะไรนะคุณตำรวจเฮ้ยเดินตามเพื่อนไปดีกว่าเพื่อนไปไหน ว้าวขอบคุณนะนาย ตำรวจจ้าตำรวจอย่ามาสู้กับฉันเลยฉันเก่งเกินไปนะอย่ามาสู้โอ้โหติดกำแพงว่ะ อุ้ยนะ ติดกำแพงมาไม่ได้ไว้คุณตำรวจกากจังเลย โอเค อะไรรีพาว โอ้โห กดเลยครับพี่น้อง ด้านบนน่าจะทางออกแล้วสินะ หรือมันเป็นกำแพงโอ้ใช่ใช่ใช่น่าจะทางออก อะไรอะคาเฟ่คาเฟ่ตรงโน้นอุ้ยมีที่รูดบัตรด้วยมันคืออะไรเอ่ย อุ้ยมีกล้องวงจรปิดด้วยอุ้ยไปดีกว่า เดี๋ยวกล้องมันจับได้ว่าเราแอบหนี มีน้ำอีกอะน้ำเหมือนที่โรงเรียนนั่นเลย ปิ้วปิ้วปิ้วโดดเหมือนเดิม นะจ๊ะ มันคุ้นๆนะมันเชื่อมต่อกับโรงเรียนเราหรือเปล่านะ ชืบอะชืบอะชืบอะชืบ กระโดดกระโดดด่านนี้ ชิวๆโอ้โหตดด้วย แล้วก็เติดบิดไม่แพ้ตำรวจเลยนะเนี่ยแหวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไม่มีตำรวจปะ ห้องเก็บของมีท่อไหมมีท่อเหมือนในนั้นไหม ไม่มีเนาะไม่มีอะรีพาว รีพาวอุ้ยเอาของหายอ๋อโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคพอรู้แล้วนะว่ามันคืออะไร ศูนย์โทรศัพท์ผู้มาเยือน หาที่วางขายหาที่วางของสิ เออ เนาะ อ๋อเนี่ยท่อเฮ้ยชึบเอ้ยโดดโดดครั้งเดียวได้เลยวะชิวๆอย่าพูดคำนี้ มันคืออะไรอะ โดดโดดโดดดึงดึงดึงตัวล่องหนได้ด้วยว้าว โอ้โหถ้าเกิดไม่เดินนี่คือแบบสไลด์ไปเลยนะเนี่ยโอ้ โอเค ขึ้นบันไดต่อไปด่านนี้บันไดเยอะมาก โอเค โดดตรงท่อชึบ ค่อยๆไป ชึบชึบชึบ แล้วก็ไปทางไหนต่อนะ ชึบเอ้ยผิดทาง ชึบไปต่อครับน้องๆ ปิดวาล์ววาล์วปิดวาล์วอะไรอะ ตรงนู้นน่ะเหรอ ชึบ โอเคปิด อ๋อปิดควัน เราโดดข้ามไม่ได้เหรอเนี่ยโอเค โดดไปตรงนี้อ่ะโดดมาตรงนี้อ่ะเปิดเอ้ยปิดเอ้ยไม่ใช่เปิดดิเออ เฮ้ยตรงนู้นมีอีกนี่นะ โอเคเดินไปเดินไป เดินไป เดินไปเรื่อยๆเอากดไม่ได้กดได้แหละ โอเคเดินไปต่อ แล้วก็กลับไปทางเดิม วิ โอเคเดินกลับไปทางเดินตึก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  โอเคอันนี้มีเครื่องหมายเช็คถูกด้วยฮะ ผ่านไปเลยชิววิว ชิวๆครับน้องๆโอ้โห ไปทางไหนได้เดี๋ยวดูกันนะ ต้องเป็นคนช่างสังเกตนะครับน้องๆ ช่างสังเกต ชึบ โอเคทางนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนใช่ไหมโอ้โห ไม่มีทางอะไรซับซ้อนเหมือนโรงเรียนเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โหอันนี้ด่านกระโดดดูนะจ๊ะ วิวโอเคไป โดดไปโอ้ยตายแล้วตายอีกแล้วตายอีกแล้ว ไม่เป็นไร คนเรามันมีผิดพลาดกันได้นะ ครับ พี่ครับ โอเคนะคะ ก็มันเหมือนมีหิมะ แบบโปรยมาด้วยอุ้ยผ่านได้แล้ว โอเคด่านต่อไปคือ แล้วเราก็จบ วัด โอเค อ๋อพอกระโดดแล้วมันก็ให้โอ้ดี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  ชิบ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 มาที่ไหนเนี่ย อ๋อคาเฟ่ที่ขับอุ้ยอุ้ย คุณตำรวจครับเอ้ยไม่ใช่คุณตำรวจนี่นะพ่อครัวครับพ่อครัว เราต้องแอบกล้องวงจรปิดด้วยนะแอบไว้เดี๋ยวเขาเห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บเนื้อไว้เก็บเนื้ออาหาร เก็บเนื้ออะไรอ่ะ เก็บเนื้อนู้นน่ะเหรอ น่าจะใช่นะโอ้ยแล้วเขาปาอะไรใส่เนี่ยคุณครับผมขอร้องเถอะครับอย่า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  อย่าได้ไหม นี่แน่นี่แน่นี่แน่อันนี้แน่นี่แน่นี่แน่อันนี้ ชิบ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 มันทำให้เขางงแล้วเขาก็อายไปติดกับดักไว้ บัดดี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  อย่าไปติดกับดักไว้ ติดกับดักแล้วเชิด ลุงครับ ผมขอร้องเถอะครับ ลุงใจร้ายอะลุงอะลุงเราต้องให้เขาเดินมาตรงนี้เนาะใช่ไหมเดินชึบชึบเอาเขาโดดตามเราอะโอเค โอเคแล้วค่ะเขารัวๆได้เลยสินะ โอเค โอเคโดนสีม่วงมาเต็มๆเลย โอเค โอเค ปาใส่นี่เนี่ยปาใส่นี่เนี่ยนี่แน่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  อื้อหือ ลุงผมปาโดนไหมผมปาไม่โดนอะลุงช่วยอยู่นิ่งๆสิ โอเคลุงตายแล้วเย้โอ้โหโอ้โหระเบิดตุ้ม ระเบิดตุ้มเลยแล้วเราไปไหนต่ออะ อ๋อทางโน้นทางโน้นทางโน้นเจอแล้วเฮ้ยกล้องวงจรปิดเราต้องแอบแอบแอบไว้ ปากล้องวงจรปิดเลยดิว <laughs> โอเคไปไหนต่อลูกศร วิว ร่อน อับ มันจะพาเราโอ้โห โอ้ my god ที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้ยฉันลืมแล้ว โอเคเราขึ้นไปเลย ขึ้นไปด้านบนตึกตึกตึก เอาหล่นอีกหล่นอีก หล่นอีกโอ้แต่ละ โอเคขึ้นไปทางออกแล้วเหรอเย้เอา เอา เอาอะไรโอ้โหเลเซอร์เลเซอร์อีกแล้วเหรอจะแม่จ๋า เลเซอร์ตลอดเลยเนาะ เลเซอร์ตลอดเลยเนาะ ครั้งที่แล้วก็เลเซอร์เนาะ หลบแบบ หลบ หลบไปเรื่อยๆว้ายเกือบโดนแล้ววะล่ะ โอเคทางนี้ไป ไหนต่ออะจึ๊บอะชึบ ทางนี้คือเฮ้ยใกล้ถึงทางออกแล้วสินะดูดิ เรามุดมาได้เหรอ มุดมาได้ไหม โอ้โหยังใช้แผ่นโลหะเพื่อรับการข้าม แผ่นโลหะอย่างนั้นเหรอ ได้สิ รับไม้กระดานของคุณที่นี่ ชื่ออันแรกอันที่สองเราก็ไปเอามาอีกนะครับน้องๆเพราะว่าเราจะไม่มั่นใจ ยังไม่มั่นใจว่าเราจะรอดไปจากที่นี่บ่ ชึบเดินตักตักเดินตักตักเดินตุกตุก ชึบเชิดได้ ได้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 ชึบ เราจะหล่นไหมเนี่ยเอ้ยไม่หล่นว้าว เยี่ยมเยี่ยมเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้โหดูดิ ดูดิ อุ้ยดูดิ เฮ้ย เฮ้ยเกินไปปะ มันเกินไปใหญ่ไปมันใหญ่ไปอ้ายตายเลย ตายเลย โอ้โหโหกระทืบซ้ำด้วย ตอนนั้นเลือดเราอาจจะเหลือน้อยนิดนึงเนาะ โอเคมาเลยคุณตำรวจผมไม่กลัวคุณหรอกครับน้องเราต้องยิงด้านข้างก่อนเนาะ ยิงด้านข้างไปยิงยิงเร็ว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 กระสุนมันออกรัวๆไม่ได้เหรอ เชิดได้แล้วชึบชึบโอ้โหด้วยโดดไม่พ้นโดดไม่พ้นเฮ้ยหนีหนีมันกระทืบเราได้มันกระทืบเราได้ โอเคเราต้องยิงไกลๆแล้วเราก็ยิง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 แล้วกระโดดยิงยิงยิงแล้วกระโดด แล้วก็ต้องเดินถอยหลังชึบเดินถอยหลังชึบเดินถอยหลังชึบ ชึบ โดดเก่งเกิน คนมันเก่งครับน้องๆทำไงได้อะชึบว้ายตำรวจตายเลย <laughs> ว้ายอุ้ยมีกล้องวงจรปิดด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกล้องวงจรปิดอุ้ยแต่ละ แอบไปแอบไปแอบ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  แอบปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงใส่กล้องวงจรปิด ทึบทึบทึบโหยิงไปไหนเนี่ยเออไปดีกว่า โอเค ขับรถบึนบึนไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวตำรวจมาแล้วตำรวจจะมาแล้วเอ้ยไปไปไปดีกว่าไปดีกว่าอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วอุ้ย เราจะขับไปไหนเนี่ยเราก็ไม่รู้ทางอีกด้วย เฮ้ยเฮ้ยมีลูกศรมีลูกศรจอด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  อุ้ยมีลูกศรโอเค ไปเดินตามลูกศร ด้านบนมันมีอะไรบ้างเนี่ย โอเคเดินไปเดินไปเดินไป อุ้ย อุ้ย อะไรพัดลงไปได้ ว้าว สรุปคือยังไม่ถึงทางออกใช่ไหม มันต้องให้เล่นอีกกี่ครั้งเนี่ย โอ้ โดนบันได ตึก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 โอ้โหด่านนี้อีกแล้วเลยด่านกระโดดอีกตาย น้ำลาวาด้วย โอเคค่อยๆ เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา อะไรเนี่ยโดดไม่ถึงอ่ะ มันโดดไม่ถึงอ่ะชึบอ๋อโดดถึงเลยโอเคโอเคโอเค ชึบชึบชึบ ค่อยๆโดดชึบชึบชึบเออโดดเร็วๆเลย ฮะเฮลิคอปเตอร์เหรอเฮลิคอปเอ้ยเฮลิคอปเตอร์โอเคไป ไปเลย มันจะพาเราไป warp ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะแล้วคนขับเป็นใคร คนขับเป็นใครก่อนงง เออ เออ อะไรเนี่ย ใครเนี่ยติ้ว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 เลย โอเคไม่มีอะไรหรอกโอ้ยมีนี่ด้วย มีตำรวจมีคุณยายมี ไอตัวตลกนั้นชื่อดัมมี่มั้ง แล้วก็มีคุณครูเหรอคุณครูผู้หญิงด้วยเหรอเดี๋ยวค่อยเล่นละกัน มีตำรวจหัวไซเรนแต่อันนี้มันหาไม่เจออ่ะมีพิซซ่าด้วย เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเล่นคุณยายแกรนนี่ละกัน โอเคเราจะออกไปจากที่นี่แล้ว กว่าจะได้ออกจากคุก อะไรเนี่ยอุ้ยสวยจัง ว้าวอุ๊อุ๊อุ๊ยกลายเป็นตำรวจว่ะเอ้ยเอ้ยวิ่งเร็วเร็วอู้ super jump oh my god เห็นทั้งหมดเลยเหรอ ว้าว เจ๋ง โหที่เขาสร้างมาคือแบบสุดยอดนะ สุดยอดเลยอะสร้างใกล้พระอาทิตย์ด้วยนี่แหละ เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะสถานีตำรวจที่อยู่กับนรก <laughs> ใช่ มันนรกมากทางออกอะโอเคเราค่อยๆ ตอนนี้เรายังลงไม่ได้ โอเค โอเค ลงได้แล้ว โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเล่นคุณยายแกนนี่กันนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเล่นเกมในครั้งต่อไปนะคะ ก็เกมนี้ก็ถือว่าสนุกมาก สนุกมากแบบสนุกเลยอะคือแบบตำรวจก็วิ่งไล่เรา แล้วก็อ้วนด้วยแบบเนี้ย เห็นไหมอ้วน เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเล่นคุณยายนี่แหละ ดูซิว่าคุณยายจะเป็นยังไง โอเค บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ